อืม
ดูดูดูทีตรงบอย
อืมอืม โดน เอาอีกแล้วมินอีกแล้ว นี่ครับโอ้โห ปิวขึ้นไปเลยครับ <laughs> การหลุดเนาะตัวนี้ไม่หมิ่นเท่าไหร่ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็เช่นเคย ก็เดี๋ยวจะเตรียมตัว กลับแล้วครับผม หลังจากมาทริป ปลาบ่อทริป ปลาช่อนข้างทาง วันนี้ยังมีเวลาสักครึ่งวัน วันนี้เราจะตั้งเวลาที่ประมาณเที่ยงตรงนะครับ พอเที่ยงตรงปุ๊บหยุดปั๊บ นะฮะเก็บของกลับเลย เดี๋ยวต้องเดินทางไกลด้วย ก็ วันนี้มา นั่งเล่นครับที่ บ่อตกปลาเหมือนเดิมครับงานทริปปลาบ่อ วันนี้ก็ถือว่า นั่งดูเล่นๆกันแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัววันนี้มันทริปทริปซ้ำครับงานซ้ำ ก็ ซ้ำไปสองรอบสามรอบแล้วครับก็ปลาก็เหลือน้อยแล้วจะได้กี่สัก กี่ตัวก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่า พอจะมีฝีมือ อยู่บ้างวะ <coughs> ก็เช่นเคยครับอย่างที่ผมบอกไปคลิปก่อนๆคลิปที่แล้ว สอนตกปลาบ่อ อันนี้ผมก็เลือกมานี่เลยฮะมุมบ่อฝั่งนี้ท้ายบ่อ จริงๆอ่ะมุมนู้นนะมุมนู้นก็น่าสน มุมนู้นก็น่าสนแต่ เอามุมนี้ครับ ฝั่งนู้นมาจอดรถยากครับเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไว ก็เอามุมนี้ดีกว่า เดี๋ยวก็รู้ <laughs> นั่งตีน้ำเปล่าก็ จะเศร้าๆหน่อย โอเคครับผมไปเตรียมของก่อนครับแล้วก็เดี๋ยว ไปเจออีกทีตอน เขาเริ่มตกเลย ไป ปลาอุ้ยเขาไม่นับนะ
ดูดิดูดิเม็ดดูเม็ดท่วมเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันยืนเล่นกับโทนี่นานแล้วตรงนี้
โดนนะครับ โอ้หลุด โอ้โห ตัวที่สองก็หลุดเฉย หลุดเฉยเลยครับ โอ้โหกว่าจะกัดแต่ละตัว โอ้มีไซส์ด้วยครับเมื่อกี้ หลุดไปแล้ว เราเรามาถูกทางแล้วครับ มีน้ำหนักด้วยครับตัวเมื่อกี้พอมีไซส์ด้วย ยิ่งเป็นแมตช์ซ้ำยิ่งตกยากครับ ต้องพิถีพิถันหน่อย ถ้าเป็นบ่อเปิดที่ไม่เคยตกนี่ก็ ตีไปเลยครับ ทิ้งทิ้งขว้างๆกัดง่ายอยู่ โดนแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยหลุดอีกแล้ว สองตัวแล้วนะ โอ้ติดหมิ่นนะ สามตัวแล้ว ฮะ เออ ไม่ต้องเข้าวัดแล้วเนี่ย เออหลุดไปสามแล้วเนี่ยถ้าได้ครบสามนี่ก็ สี่ตัวละ หาอีกตัวกลับบ้าน อืม
รุดรุดอีกทีตรงบอลเลย
อืม โห โอ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ไม่หลุดแน่ไอตัวนี้ลงไปมิดคอเลย เออเฮ้ย ตัวตัวที่สองครับตัวที่สองมาแล้ว เดี๋ยวมาปลดตรงนี้ ถ้าอีกสามตัวนั้นไม่หลุดก็ผมกลับบ้านได้แล้วเนี่ย หรือควิกครับ ผู้เขียว โอ้ยตัวนี้ไม่หลุดแน่ยังไงก็ไม่หลุด จะปลดยังไงก่อน นู่น ลงไปในคอเลย เดี๋ยว <laughs> อ่าตัวที่สอง ตัวนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อ่ะ หมายเต็มไปแล้ว ไม่เป็นไรคนเก่งตกตรงไหนก็ได้ ใช่ไหมนะดง เอ๊ะตัวเบ็ดเราก็ไม่ง้างนะทำไมมันวัดไม่ค่อยติด ก่อช้าๆครับบ่อนี้ พอรู้แอคแล้วครับก่อช้า ให้เลียดกับหน้าดินมาเลยแล้วก็หยุด แล้วก็ก่อ แล้วก็หยุดนะฮะ ก่อ แล้วก็หยุด ต้องใจเย็นครับ เราต้องใจเย็นแล้วก็ เชื่อมั่นว่า action ที่เราก่อมันถูกต้อง ถ้าเกิดแบบว่า พอเรากอแล้วแบบ มันมีอาการตึกตักตึกตักอะครับ นั่นแหละครับ มันเริ่มสนใจแล้ว เอ๊ะตรงนี้ใครมาตัดหญ้าไว้ให้พอดีเลย ไปสู้เขา โอ้ข้างล่างนี่เป็นน้ำอะ ตรงเนี้ย เดินลงไปได้บึ๊บหายทั้งขาแน่ เนี่ยปลามันชอบไปซุกอยู่ข้างใต้หญ้า หลายคนอาจจะถามว่าน้ารู้ได้ไงว่าน้ำมันลึกกี่เมตรกี่เมตร เราก็ตีเหยื่อเราก็รอดูสายครับ แล้วก็กะประมาณเอาเราไม่รู้แน่นอนหรอกครับว่า มันจะกี่เซนติเมตร เราก็แค่ประมาณครับ ดูระยะเวลาการจมของเหยื่อครับ แล้วน้ำลึกกี่เมตร มันจะไปมีผลอะไรยังไงครับ ก็มีผลกับองศาครับ action ของเหยื่อที่เรา จะยกปลายคัน ถ้าน้ำตื้นเราก็ต้องยกปลายคันสูงหน่อยครับ ถ้าปลายคันทิ่มเกินไปมันก็ ถูดินหนักเลยครับ action ไม่ออก บ่อนี้มันเคยถูกตกมาแล้วครับแล้วก็มันจะกัดแบบ กัดโฉบๆครับกัดละกัดอย่างเงี้ยบางตัว บางตัวจริงๆที่ที่ไม่เคยโดนเบ็ดมาก่อนถึงจะกัดลงคอครับ คล้ายๆกับปลามันตื่นรู้แล้ว อื้อหือ โดน โอ้ปลาคุด อาการอย่างนี้เรียกปลาคุดครับ ถอนเราก็ลองค่อยๆเดินถอยหลังดูก่อน ถ้าขึ้นมันจะตามมาครับถ้าไม่ขึ้นก็คงต้องปล่อย อ๋อหลุดแล้วหลุดแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ โอ้โหยกขึ้นไหมเนี่ย อุ้ยหลุด ตาย ลงได้ไหมเนี่ย ไปแล้วมั้ง เหรอ เออ ยังอยู่ไหมเนี่ย ไปแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนยังอยู่เหมือนยังอยู่ โอ้โหหลุด เฮ้ยเรียบร้อย หลุดไปเลยตัวใหญ่ด้วย โอ้ โอ้ยเซ็ง ครับ โดนอีก คุดอีกแล้วครับ ลองถอนดูก่อน ออกออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่ โอเคครับพอมีไซส์อยู่ตัวนี้ โอ้ก็ไม่โตเท่าไหร่ เอาอีกแล้วมินอีกแล้ว นี่ครับโอ้โห ปิวขึ้นไปเลยครับ <laughs> การหลุดอ๋อตัวนี้ไม่หมิ่นเท่าไหร่ ก็ไม่โตครับไม่โตเท่าไหร่ตอนนี้สักหกเจ็ดขีด ที่กลัวไม่กลัวเลยฮะกลัวมันหลุด แล้วโดนกี่ตัวแล้วครับ เอา
ตัวเมื่อกี้แม่งกัดหน้าบ้านเลย
ผมหลุดไปสี่แล้ว top form จริงๆอันเนี้ย
แล้วแทนแซวผมอยู่เนี่ย ผมแซวนะโทนี่โดนเองเลย
เออไป
มันต้องเอา อะไรก็กินนะ
สามแต้มนะครับผม ก็ถ้าไม่หลุดก็ประมาณสักเจ็ดแล้ว ถ้าดูจากสถานการณ์รอบบ่อเราก็ยังเป็นผู้นำอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับอยู่ตรงนี้ นี่ไงแล้ว ตามมากัดเลย โอ้ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ แต่ก็เอา เออตัวเล็กตัวน้อยเอาหมด หา ตบเด็กไว้ก่อนตอนนี้ หาผู้ใหญ่ไม่เจอ ตัวเล็กน่ารัก ผมเห็นมันจิบอ่ะนิดนึง
อย่างเงี้ยผมว่ากระดี่เหล็กกัดนะ
ครับกัดอยู่
กินใบหลิวอย่างเงี้ยกระดี่เหล็กก็กัด
โอ้โห แล้วมันติดครบทุกตัวเบ็ดเลยเนี่ย ติดแบบนี้ปลดยากมาก ถ้ามันกัดไม่โดนนะ ถ้าเรากอมาเลียดพื้นนะครับ สังเกตฮะ เม็ดมันจะขึ้น ฟองมันจะขึ้นครับ นี่ไงเขา ตัวเดิมฮะ ตัวเดิมเลยครับ ตัวเมื่อกี้อะ ตัวเมื่อกี้เลย ตัวนี้มีไซส์หน่อย เอ้าหลุดพอดี นี่ครับมันชอบกัดมินมินฮะ เอาเอา นี่ฮะ เริ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว
ผมมันมีแต่สีดำ
<laughs>
ไม่หรือว่า
ครับ เฮ้ย
มันกัดไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ
ครับ มันตามมา
เนี่ยโดนอีกแล้ว
บางทีเราก็โหดเกิน
ใกล้เลย
ครับ มันตามมา
มาเอาแวบ
ตัวนี้ก็มีไซส์หน่อยครับ เข้าเหลี่ยมมุมปากครับตัวนี้ไม่หลุดแน่ เอา เดินเลย เมื่อย ปวดแขน ปวดแขนโอ้ย แวะขิงเข้าไปสักนิดนึงครับ เป็นพิธี ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้วครับ ปลาก็เริ่มกัดช้าลงเรื่อยๆ แล้วก็ยังพอมีอยู่บ้างเมื่อกี้ก็ได้เพิ่มมาตัวหนึ่งครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมง ดูซิว่าช่วงเช้ากับงานบ่อซ้ำนี่ผมจะทำได้สักกี่แต้ม ถ้าวันนี้ไม่หลุดนี่ก็คือเก็บของกลับบ้านได้แล้วนะ แล้วก็วันนี้ใจดีนิดนึงครับ ใจบุญสุนทานปล่อยปลาไปซะเยอะเลย ไป อีกสองชั่วโมง สู้ๆ โอ้เดี๋ยวนี้เขาต้อง you know me little go แล้ว
ใกล้นะ
ใช่
แนวหญ้าเนี่ยมันมันหลบอยู่ในหญ้าเนี่ยครับ
เนี่ยแนวตามแนวนี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็ต้อง you know me little go แล้ว คุณรู้จักผมน้อยไป
แล้วก็หญ้าตายข้างหน้ามันก็เยอะเนี่ย ที่หญ้า
ใช่แล้ว โดนเต็ม เต็มเต็ม เต็มเต็มไปยางครับ เอา โอ้โห ฮะ ของผม ไม่ใช้ มาอีกแล้วครับเต็มเต็มตัวนี้ กัดสถานมือเลย ก็ โดนไปตามระเบียบ ไป เก็บใส่กระชังกัน
วันนี้เรามาวันนี้เรา
ของแท้ของแท้
หัวหัวเท่าไหร่ครับ
ฮะ
หัวห้า
หัวห้า จริงนะบางทีคนเก่งอ่ะมันใช้อะไรมันก็กินหมด <laughs> ผม ผมก็เหนื่อยกับฝีมือตัวเอง พยายามจะกอหลบกอนั่น ครับครับก่อน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ อ่า
แต่ไม่อยากกอกระดี่แม่งคันมันทำลายคัน
อืมเปลี่ยนเหยื่อบ้างครับผม อาจจะเอาอะไรที่มันแปลกหูแปลกตามั่งเราก่อปลายางมาพักใหญ่แล้ว เมื่อกี้ได้ตัวหนึ่งก็เงียบไปละ เอาอะไรมาก่อให้มันแปลกหูแปลกตาหน่อยครับ อาจจะใช้เป็นกระดี่เหล็กครับลองดู มีอยู่สีเขียวๆ แต่งานพวกกระดี่ผมไม่ถนัดนะก็ แต่ก็พอตีได้อยู่ครับเพราะพอรู้ว่ามันกัดยังไง เดี๋ยวส่งไปไกลๆเลยครับ กระดี่เนี่ยเราตีไกลได้ครับ มันหนัก นู่น
คันใหญ่มาตี
แต่กระดี่เหล็กนี่ต้องให้ ก้นบ่อนี่สะอาดหน่อยนะครับเพราะว่ามัน จะลากพวกเศษหญ้าเศษสวะเอามาติดมาด้วย
อันนี้กัดได้รู้เซนมันดีครับเซนโอเคครับ เอฟ วัน ครับ
ซ้ำไว้ที่เดิมก่อน โดนแล้วที่เดิมเลยครับบอกแล้ว
ของ ของน้าโทนี่แกก็กระดี่ครับ
ไม่ใช่ อันนี้หลิว
หลิว
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้วครับผมบอยอีกหนึ่งแต้มก็ สวยๆเลยครับตัวเมื่อกี้ครับที่กัดผิด เห็น เห็นแล้วว่าเม็ดมันขึ้นเลยก็ ซ้ำไปที่เดิมไม้ต่อไปโดนเลย
เจอหัวพิเศษผมนี่
โอ้โห
เจอลูกอมหัวพิเศษฉันนี่นะโทนี่
ไปแล้ว หาง โอ้โหกระชากคันเบ็ดผมไปเลยครับเมื่อกี้
เจอลูกลูกอมหัว
โอ้โหห่างไปแล้วดูดีครับเวอร์ไปเลย ตัวเวอร์ไปแล้ว ไม่ติดด้วยอ๋อมา ไปแล้วครับใช้ไม่ได้ตัวนี้ โอ้แล้วกัดกระชากไม่ให้ส่งด้วย ไม่มีจังหวะให้ผมส่งเลย ตอนนี้ก็เที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเที่ยงสองนาทีละ เอ่อเก็บของกลับครับผม เดี๋ยวไป ดูสรุปยอดกันในกระชังดีกว่าว่าวันนี้ได้สักกี่ตัวแต่ที่รู้ๆครับหลุดเป็นสิบ ก็ทริปครึ่งวันครับวันนี้ ว่า จะคุ้มไหม ครับค่าคันห้าร้อยบาท ไปดูกันดีกว่า มา มาครับไหนดูดิ มาสรุปยอดกันหน่อย ว่า ได้สักกี่ตัว แต่หลุดเยอะแน่ครับ โอ้ย ได้อยู่นะ ครับแล้วครับ โอ้โห หลายตัวอยู่นะ นี่ก็คุ้มอยู่นะเดี๋ยวลองนับนับอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดข้างล่าง แปดเก้า สิบกว่าตัวครับ เอาใหม่ครับเดี๋ยวนับใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบตัวครับได้สิบตัววันนี้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปนกันหลุดไปอีกสักครึ่งหนึ่ง ก็โอเคอยู่ครับพอได้อยู่วันนี้ เป็นไงกันบ้างครับ หมดไปแล้วครึ่งวัน กับ งานปลาบ่อครึ่งวัน ก่อนกลับครับเอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไหนๆมาแล้วครับเดี๋ยวก็เดินทางไกล ก็พอได้อยู่ครับสิบสิบแต้ม สิบตัว ก็ไซส์สวยๆก็มีครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้ว ก็ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่รับชมกันจน จบคลิป ขอบคุณที่สนับสนุน กดไลค์กดซับกันเข้ามาครับผม เอาไว้โอกาสหน้า จะไปที่ไหนยังไม่รู้ครับว่าผมจะมีเวลาเมื่อไหร่เพราะว่าช่วงนี้ทำงานครับต้องขออภัยจริงๆครับที่ลงคลิปห่างเกินไปครับ ผมทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาออกหมายเลย หมายแถวๆนู้นก็ไม่ค่อยจะมีตัวครับมันก็เลยจะต้องเล่ร่อนมาไกลนิดนึง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ คงจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวผมขับรถ กลับก่อนครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย